สวัสดีค่ะป้าสรสอนผักมักเลาะวันนี้มีกล่องพัสดุส่งมาให้ป้าสรค่ะทุกคนได้ข่าวเป็นของขวัญนะคะ จาก พี่สาวคนสวยช่องหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะพี่สาวได้ส่งอะไรมาให้เนาะว้าวว้าวว้าวโอ้ยแกะอย่างไวเลยค่ะพี่น้องเอ้ยไม่ต้องลุ้นตรงอย่างเลยแกะแกะแกะโลดนะคะ ว้าวเขียนสีแดงแดงสีม่วงๆมาลุ้นกันค่ะว่าเป็นอะไรค่ะ ขอบคุณพี่ชมมากๆนะคะ ขอบคุณพี่โค้ชชมมากๆนะคะ ที่ได้ส่งนะคะ ผ้าสวยๆนะคะ โอ้สารพัดประโยชน์เลยนะคะ ใช้ใส่ก็ได้นะ ใช้ใส่เป็นชุดเดรสก็ได้ ใส่เป็น ผ้าพันคอก็ได้นะคะ ใส่ได้หลายประโยชน์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ชมมากๆนะคะ ที่ส่งมาให้ป้าสอนนะคะป้าสอนปลื้มมากก็ชอบมากสีม่วงเป็นสีโปรดของป้าสอนอีกสีหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ หนึ่งว้าวได้สองชิ้นเลยนะคะ ปินได้ของขวัญหลากหลายหลายรายการเลยนะคะ เป็นช่วง special promotion สำหรับป้าสอนนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ เก๊กนางฟ้าแล้วก็พี่โค้ชชมนะคะ ที่ส่งของขวัญน่ารักน่ารักเนี่ยค่ะ มาให้ป้าสอนเนาะว้าวป้าสอนชอบมากและสีแดงแรงฤทธิ์มากนะคะทุกคนแล้วก็นี่เลยอ่า สายแบบสบายๆนะคะ ชิคๆชิลๆนะคะ มากรีดกลายอยู่อยู่อยู่กลางอันท้องนานะคะ ด้วยผ้าแบบ อันนี้เลยนะคะ เป็นเป็นแม่นางแม่นางเมื่อยหลิงนะคะ แล้วก็เราก็จะ ปิดหน้าไปไว้อย่างนี้นะคะ เออเอาสิดูสวยมาแล้วทุกคน เออ <laughs> ถ้าถ้ามาประมาณนี้ก็ได้อยู่นะ เออเป็นเป็นเหมือนกับอินเตอร์เดียอะไรนิดนึงเนาะ เป็นแบบแนวอาหรับอาหรับสาวอาหรับ เออโอเค แต่ว่าอยู่เถียงนาน้อยนะป้าสอน <laughs> สอนผักมากรอนะคะ ขอบคุณนะคะ อ่าผ้าแบบสวยมากเลยนะคะ พี่ชมชอบมากเลยคือแบบแต่เย็นแห้งพี่น้องนะคะ ชอบชอบค่ะ แล้วขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งของขวัญ birthday ให้ป้าสอนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวป้าสอนก็จะใส่กรีดกลายนะคะ อยู่แถวๆนี้นะคะ บินว่อนๆอยู่แถวนี้นะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะป้าสอนสอนผักมาเลาะไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know.